เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกถึงสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลของเราสามารถบินสูงอยู่ได้ในเวลานี้ภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะเชียเรอร์กล่าว ใช่เลยลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็เปรียบเสมือนเครื่องจักรที่หยอดน้ำมันหล่อลื่นมาเป็นอย่างดีมันทำให้พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างไหลลื่นจริงๆส่วนหนึ่งที่เป็นเช่นนั้นมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีนักเตะที่สุดยอดอยู่มากมายหลายคนภายในทีมของพวกเขาเองอยู่แล้วแต่ในอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องยกเครดิตให้กับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ได้เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในทีมของพวกเขาด้วย เขาเป็นคนทำให้เกมรับของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาเลยนะ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าพวกเขาเพิ่งจะปราชัยไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ผู้คนยกย่องเขากันนั้นมันไม่ได้เลยความเป็นจริงไปเลยบางครั้งการที่คุณได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามามันก็เป็นการช่วยยกระดับเกมการเล่นของทีมขึ้นมาเพราะเราจะเห็นกันได้เลยว่าในหลายๆ ครั้งคนที่มีอิทธิพลกับทีมอย่างมากและอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานเมื่อถึงเวลาที่เขาคนนั้นอำลาสโมสรไปมันอาจจะทำให้ทีมตกวูบลงมาได้เลยนะ นี่แหละคือสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลเองพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดขึ้นตอนที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอำลาสโมสรไป ทั้งนี้นอกจากการออกมาชื่นชมการเล่นโดยรวมของทีมเราแล้วเชียร์เลอร์ยังได้ยกตัวอย่างของหนึ่งในนักเตะที่ได้รับผลประโยชน์ไปแบบเต็มๆหลังการเข้ามาคุมทีมของทางสล็อตนั่นก็คือตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขเกมรับของเขาจนมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด สล็อตได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่น่าทึ่งนะเชียร์เลอร์กล่าวต่อ คุณจะเห็นได้เลยว่าเทรนต์ไม่จำเป็นจะต้องขยับขึ้นไปอยู่ในแผงมิดฟิลด์บ่อยครั้งเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วมันทำให้เขาสามารถมีสมาธิกับการเล่นเกมรับและก็ทำให้ผลงานเกมรับของเขาดีขึ้นมาอย่างชัดเจน เรามาดูกันอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่แฟนบอลและรวมถึงบรรดากูรูทั้งหลายถึงผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเรากันบ้าง หลังจากไบรอัน กราเวนแบร์กและอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์นั้นเป็นตัวจริงแบบนอนมาในแผงกองกลางของทีมเราอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งจุดที่กำลังถูกพูดถึงกันก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์อีกหนึ่งตำแหน่งที่เหลืออยู่ว่าใครควรจะเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งของทีมณเวลานี้ระหว่างทางโดมินิกโซบอสไลเจ้าของตำแหน่งเดิมหรือจะเป็นเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์เด็กปั้นของทีมเราที่กำลังโชว์ฟอร์มแบบดีวันดีคืนในช่วงหลัง จนทำให้มันเริ่มมีกระแสเรียกร้องขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับด้วยซ้ำไปว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือไม่อย่างไรที่โจนส์ควรจะแซงหน้าโซบอสไลขึ้นไปในอันดับตัวเลือกของทางอาร์เนอร์สล็อต หลังจากกัปตันทีมชาติฮังการีเองก็ทำผลงานตกลงมาตามลำดับสวนทางกับทางโจนส์ที่กำลังทะยานขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมา แม้กระนั้นทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ในตอนนี้ก็ผันตัวมารับงานเป็นกูรูอย่างเต็มตัวก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าแม้ตัวของโจนส์เองจะมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างเด่นชัดแต่โดยส่วนตัวแล้วเขายังคงเชื่อมั่นว่าโซบอสไลสมควรจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่มีความสำคัญในการเผชิญหน้ากับทางแอสตันวิลล่าในคืนวันนี้ เคอร์ติสโจนพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะมือสั้นกล่าว แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาสมควรจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงก่อนหน้าทางโดมินิกโซบอสไล ทั้งสองคนต่างก็เป็นนักเตะที่ดีอย่างไรก็ตามในฐานะผู้จัดการทีมแล้วคุณอาจจะมองโจนส์และคิดว่าบางทีเขาน่าจะสร้างความแตกต่างได้มากกว่าหากเราส่งเขาลงสนามมาจากมานั่งสำรอง แน่นอนว่าเขายังคงเป็นนักเตะระดับท็อปและผมก็ไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงจะไม่สมควรถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แต่สำหรับเกมกับทางแอสตันวิลล่านั้นมันควรจะเป็นโอกาสของทางโซบอสไล ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของทางพอลเมอร์สันกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการปะทะกันทางความคิดระหว่างตัวของเขาเองกับทางมาร์ค ลอเรนสันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางทีมเรากันบ้าง ซึ่งในตอนนี้ลอโรเองก็ได้ผันตัวไปรับงานเป็นกูรูด้วยเช่นเดียวกันแต่เขาทำงานให้กับสำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษอย่างทาง บี บี ซี สื่อที่เชื่อถือได้มากที่สุด เมื่อทางเมอร์สันก็มีการออกมาทำนายทายทักผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางลิเวอร์พูลของเราที่จะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางแอสตันวิลล่าในค่ำคืนวันนี้เลยว่าผลการแข่งขันในช่วงหลังของทีมเรานั้นแม้จะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ในหลายต่อหลายเกมแต่รูปแบบการเล่นไม่ได้ดีเด่นเหมือนผลลัพธ์ที่ออกมาแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้เขามองว่าทีมของเราได้ใช้โชคไปหมดแล้วและจะทำได้เพียงแค่การเสมอแบ่งแต้มกับทางแอสตันวิลล่าในบ้านของตัวเองสองประตูต่อสองในการแข่งขันเกมนี้ อย่างไรก็ตามทางฝั่งของลอเรนสันกลับมีความคิดเห็นที่แย้งไปในทิศทางตรงกันข้ามและมองต่างออกไปเลยว่าทีมที่ฟอร์มตกลงไปจริงๆนั้นมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลหากแต่เป็นทางแอสตันวิลล่าต่างหากที่เริ่มจะดีแต่ควานหาชัยชนะไม่เจอมาตลอดสี่เกมติดต่อกันเข้าให้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสามเกมหลังสุดที่ถึงกับปราชัยลวดแบบเรียบวุฒในการแข่งขันทุกรายการ ดังนั้นการที่พวกเขาต้องมาเจอทีฟอร์มแรงอย่างทางลิเวอร์พูลถึงสนามแอนฟิลด์เช่นนี้จึงมีโอกาสสูงมากที่จะพ่ายแพ้เป็นนัดที่สี่ติดต่อกัน ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมนี้ได้นะ ลอเรนสันกล่าว แอสตันวิลล่าฟอร์มตกลงไปอย่างชัดเจนในช่วงหลังลิเวอร์พูลอาจจะโชว์ฟอร์มได้อย่างเงียบเชียบไปบ้างในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของแต่ละนัดแต่เราก็จะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่พวกเขากลับมาลงสนามในครึ่งเวลาหลังมันจะเป็นคนละทีมกันเลย มันทำให้พวกเขาสามารถแซงกลับมาคว้าชัยชนะได้ในหลายๆครั้งด้วยซ้ำไปแต่แน่นอนว่าเกมนี้จะออกมาแบบสูสีกันและลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายชนะที่สองประตูต่อหนึ่ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เรารู้สึกเป็นกังวลใจกันมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เพิ่งจะย้ายจากทางม้าลายยูเวนตุสมาอยู่กับทีมของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็เพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามไปเพียงแค่สามนัดรวมทั้งสิ้นแปดสิบเจ็ดนาทีในการแข่งขันทุกรายการเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขา ล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมายอมรับว่าอาการบาดเจ็บของเคียซ่านั้นมันเป็นอะไรที่แปลกมากซึ่งแม้แต่ตัวของเขาเองก็ไม่เคยเจอมาก่อนและในหนนี้เขาก็ยอมรับเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีทั้งสำหรับตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเองและรวมถึงทางสโมสรของเราด้วย ผมคงจะไม่ใช้คำว่ารู้สึกเป็นกังวลใจหรอกนะแต่มันห่างไกลกับคำว่าอุดมคติสำหรับทั้งตัวเขาและทีมของเราเป็นอย่างมากสล็อตกล่าว เนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บของทางดิโอโกโชตามันทำให้เราเหลือตัวเลือกในแนวรุกที่พร้อมใช้งานเพียงแค่สี่คนเท่านั้น ดังนั้นที่จริงแล้วมันควรจะเป็นโอกาสที่ดีของเคียซ่าที่จะได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามมันกลับมาเป็นเรื่องยากสำหรับตัวของนักเตะเองที่ไม่ได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นมา อันที่จริงต้องบอกเลยว่าเขาพลาดทั้งการลงเล่นและการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นไปทั้งหมดเลยนะแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นคุณก็จำเป็นต้องให้เวลากับเขามากกว่าปกติในการจะปรับตัวเข้ากับความเข้มข้นของการแข่งขัน มันยากที่จะหาสมดุลในการทำให้เขามาอยู่ในระดับที่เราต้องการแต่เรากำลังพยายามทำกันอยู่และตัวของเขาเองก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงระดับเหล่านั้นให้ได้ ครั้นเมื่อเขามีสภาพร่างกายกลับมาอยู่ในระดับแบบนั้นได้แล้วเราถึงจะสามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้แต่ในตอนนี้เราคาดว่าเขาจะกลับมาได้หลังจากพักเบรกทีมชาติและเขาก็ควรจะกลับมาอยู่กับทีมของเราได้ตามปกติหลังจากนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูสถานการณ์ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากก่อนหน้านี้หลายคนก็คาดหมายกันว่าการที่สัญญาฉบับใหม่ของเขาไม่คืบหน้าน่าจะมีสาเหตุมาจากทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของเราและไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอล แต่ล่าสุดทางบิ๊กบราวน์อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับออกมาแฉข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่าตัวการที่แท้จริงซึ่งดึงเชงสัญญาของทางซาร่าเอาไว้ก็คือทางรามิอับบาสอิซาเอเย่นส่วนตัวของนักเตะเองต่างหาก สถานการณ์ของเขามันค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะบราวน์กล่าว ผมคิดว่าแรงกดดันทั้งหมดมันมาจากตัวเอเย่นที่ต้องการจะให้ได้ดีลที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะของเขามันอาจจะมีความสนใจจากประเทศมุสลิมเข้ามาด้วยแต่ปัจจัยที่กดดันทางลิเวอร์พูลได้จริงๆมันมาจากทางเอเย่นส่วนตัวของเขาต่างหาก เอเย่นรู้ดีว่าลิเวอร์พูลอยากจะเก็บโมเอาไว้มากขนาดไหนและเขาก็ใช้เกมดึงเวลาเพื่อให้สโมสรยอมทำทุกอย่างที่ทำได้ในการจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไป เมื่อถึงจุดหนึ่งลิเวอร์พูลจะไม่มีทางเลือกและต้องทุ่มเททุกอย่างลงมาเพื่อที่จะเก็บนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาเอาไว้แล้วตอนนั้นแหละที่เอเย่นถึงจะเข้ามาพิจารณาข้อเสนอที่สโมสรยื่นเข้ามาว่ามันไปได้ไกลแค่ไหนดังนั้นในตอนนี้เขาจะไม่รีบตัดสินใจและจะลากยาวไปจนกระทั่งตอนใกล้จะหมดสัญญานั่นแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ